สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ดิฉัน นางสาวสายลุงลักกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก พิธีทำบุญเจริญอายุวัฒนมงคล 6 รอบ 72 ปี พระครูพิพัฒน์ศรีราจารย์ วันจันทร์ที่ 9 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เวลา 9 นาฬิกา คณะศิษย์และผู้มีจิตศรัทธา จัดพิธีทำบุญเจริญอายุวัฒนมงคล 6 รอบ 72 ปี พระครูพิพัฒน์ศรีราจารย์ ดิโลก ปริสุทธโธ เจ้าอาวาสวัดสิรินธรเทพรัตนาราม ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐม ในการนี้ นางสาวสุกัลยาแก้วสม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานมอบหมายให้ นางเลไลทับรังสี และเจ้าหน้าที่ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัย ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ร่วมพิธีทำบุญและออกโรงทานอาหารสำหรับแขกผู้มาร่วมงาน ณ ศาลาปฏิบัติธรรมและหอฉัน SB Furniture วัดสิรินธรเทพรัตนาราม จังหวัดนครปฐม กิจกรรมสุดท้าย พิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2568 ศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ วันพฤหัสบดีที่ 12 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 เวลา 10 นาฬิกา นางสาวสุกัลยาแก้วสม ผู้อำนวยการกองสวัสดิการแรงงานเป็นประธานฝ่ายฆราวาสในพิธีไหว้ครูประจำปีการศึกษา 2568 ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ มีพระครูสุพัฒน์วราธรผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสิรินธรเทพรัตนาราม ในพระราชูปถัมภ์จังหวัดนครปฐมเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมด้วยนางเรไรทับรังสี ผู้อำนวยการศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ นักพัฒนาการเด็กเล็ก ครูพี่เลี้ยง และเด็กปฐมวัยเข้าร่วมพิธี โดยประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย สวดมนต์ไหว้พระ ตัวแทนเด็กปฐมวัยกล่าวบทกลบูชาครู ร่วมกันร้องเพลงพระคุณที่ 3 มอบพานดอกไม้ธูปเทียนแก่พระสงฆ์ผู้บริหาร และครูประจำชั้น ประธานฝ่ายสงฆ์เจิมหนังสือ ประธานฝ่ายฆราวาสและผู้บริหารมอบชุดพระแก่ตัวแทนเด็กปฐมวัย กล่าวให้โอวาทก่อนถ่ายภาพร่วมกัน ณ ห้องประชุมศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสาร ประจำสัปดาห์ตั้งแต่วันที่ 2 ถึง 13 มิถุนายน พุทธศักราช 2568 ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ศูนย์เด็กเล็กวิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02-360-2837 สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป สวัสดีค่ะ